สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นรถตู้ Toyota หัวจรวดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ เครื่องยนต์ดีเซล สอง แอล เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power แอร์เย็น เครื่องเกียร์ทำมาทั้งระบบแล้ว วิ่งทางไกลสบาย เบาะครบ ที่ดูจากรูปเบาะคนขับคงต้องเปลี่ยนนะครับ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของไว้เพียงเท่านี้นะครับ คันนี้อยู่กาญจนบุรีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูรถครับ หรือขอวิดีโอคอลดูนะครับ ดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ